ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานะคะ ชื่อช่องว่าคุโรมิ Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น map Obby เป็น map ผีนะคะ เป็น map จับคนมาทำโดนัท เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ เพราะว่าเขามีลูกศร ไปตามทางนะทุกคน Yeah สิ้นสุด โอเค แล้วเราต้องกระโดดไปทางไหนนะ ต้องมาทางนี้ อ่ะ save อ่ะ save เรียบร้อยค่ะ Yes ไอ้ตกกับตกกับตกกับตกทางไหนต่อ ข้างล่างเลยใช่ไหม โอเค save แล้ว เอ้า ยังนี่ โอ้แบบเนี้ยคือมันต้องใช้สมาธิมากเลยนะ อ่ะ นี่เห็นไหม ถ้าเราแบบไม่ใช้สมาธิอ่ะ มันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ ลองไปตรงนี้บ้าง โอเค ทางไหนต่อทางนี้นะ ทางนี้ แล้วก็ แล้วก็ save เรียบร้อยนะคะ โอ้ย โอ้โห แล้วเราก็ไปทางนี้ต่อนะคะ Yes save โอ้โห อีกแล้ว โอเคงั้นเราก็ไป อะไรอ่ะมีเราตายบ่อยจัง โอเคต้องหาจังหวะนะคะ มันไปไวมากเลยนะ ไอ้ลูกอันเนี้ย ประตูสุดท้าย โอเค yes save แล้ว save แล้วนะคะ โอ้โห โดนัทบ่อยมาก ทำไมมันโดนัท ก็คือว่าเหมือนเขาจับคนมาทำโดนัท ไม่ทันได้ตั้งตัวก็คือตายแล้วนะคะ คือเราอ่ะต้องหนีจากที่นี่ให้ได้ เหมือนว่าคนที่เขาไปไม่รอด เขาก็คือ ถูกทำโดนัท ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถอยสิจะเสีย โอ๊ยโทษทีเมื่อกี้มิวมองไม่เห็น อันนี้เป็นซอสทำโดนัท ดูเหมือนจะเป็นเลือดคนนะทุกคน ดูสิ โอ้ my god อันนี้น่าจะเป็นซอสเนาะ แต่ว่ามันเป็นเลือดคนที่ทำเอามาทำเป็นซอส โดนัทอือหืออย่างนี้ใครจะไปกินลงล่ะ จะอ้วก น่าจะเป็นเลือดของ เทสโย นะคะ นี่เทสโย เธอไม่น่ามาตายอย่างนี้เลยนะเทสโย ไอ้ โอ้ย เอ้า เอาโหลดใช้เลยอะ ไอ อยู่ๆแล้วก็รอดอะ เอ้า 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 อะไร งงอะ เมื่อกี้เราวนกลับไปทางเดิมหรืออะไร คืออันนี้จาน อย่าบอกนะว่าจับคนมาแล้วอะ แล้วแกก็เอามาแบบทำโดนัท และลุงแกและพี่แกก็เอาไปทำโดนัทแล้วก็เอามาใส่ในจานเหรอ อ้าวแล้วมาอยู่ไหนแล้วอ่ะ เรามาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราจะลองไปทางนี้ดู Yes เครื่องกระตุกเหรอ เดี๋ยวไปนะทุกคน คลิปเริ่มกระตุกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นกระตุกของมันอยู่แล้วปะ มันเป็นอะไรของมันนะ เดี๋ยว เอาละค่ะทุกคนงั้นเราขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าน้องกระตุกไม่ไหวเลย ถ้าสมมติมันไม่กระตุกมิวก็คงถ่ายคลิปต่อได้อะค่ะเนี่ย นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าคลิปมันกระตุกอีกก็คงน่าจะต้อง ปิดคลิปก่อนนะคะทุกคนอ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปนะทุกคน กดติดตามด้วยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้มิวก็เพียงแค่นี้เพราะว่ามันกระตุก ถ้ากระโดดปุ๊บมีหวังทุกคนดูไม่สนุกแน่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ